ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าพี่ๆที่เขาเลี้ยงนกแก้วมาคอขนาดใหญ่อะมีงบเท่าไหร่ถึงจะเลี้ยงได้แล้วก็ราคาเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงราคานกแก้วมาคอนั่นเองซึ่งเป็นนกแก้วปากขอขนาดใหญ่ผมมีมาแนะนำอยู่ห้าสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น Blue and Gold Macaw Scarlet Macaw Green Wing Macaw Buffon Macaw และที่สำคัญไฮยาซินมาคอซึ่งไฮยาซินมาคอนี้เป็นราชาแห่งนกแก้วเลยนะทุกคนตัวสีฟ้าประมาณนี้เลย แล้วก็จะน่ารักมากๆแล้วก็อายุยืนยาวมากด้วยนะอายุสามสิบขึ้นไปเลยนะทุกคนจนไปถึงแปดสิบเลยนะบางทีก็อายุยืนนะแต่ตามธรรมชาติเขาน่าจะ อยู่ประมาณสามสิบกว่าๆนี่แหละเพราะว่ามันมีการล่าแต่ว่าถ้าเป็นนกเลี้ยงอ่ะร้อยปีน่าจะถึงอยู่นะทุกคนก็คือถ้าเราเลี้ยงตอนนี้นะหลานเราได้เลี้ยงด้วยแล้วทุกคนสายพันธุ์แรกที่ผมจะมาแนะนำเป็นตัวสีฟ้าสีเหลืองอยากให้ทุกคนทายว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนั่นก็คือ Blue and Gold Macaw นั่นเองซึ่ง Blue and Gold Macaw นี้ค่อนข้างที่จะราคาถูกกว่าเพื่อนๆเลยนะสีสันโดดเด่นของเขาอ่ะจะเป็นสีฟ้าเหลืองนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้อ่ะก็จะเป็นสีเขียวนิดนึงก็จะประมาณนี้เลยจริงๆผมได้ไปดูที่สวนปาล์มฟาร์มนกมา เขาค่อนข้างจะเชื่องมากๆเลยนะขี้อ้อนด้วยนะทุกคนแต่ราคาลูกป้อนเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าพัน จนไปถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะทุกคนจริงๆอ่ะ Blue and Gold Macaw นี้ เป็นสายพันธุ์เดียวที่ราคาไม่ถึงแสนนะก็จะอยู่ไล่เลี่ยประมาณอ่า สี่หมื่น นี่แหละแต่ขั้นต่ำที่ออกมาเพิ่งออกจากไข่มายังเป็นขนหนามอยู่เลยที่ผมไปถามมาก็ สามหมื่นเก้าพัน นะทุกคนจริงๆผมก็เล็งไว้อยู่นะก็อยากเลี้ยงตัวนี้แหละต่อมาสายพันธุ์ที่สองก็จะเป็น Scarlet Macaw นะทุกคนซึ่ง Scarlet Macaw นี้ค่อนข้างที่จะตัวเล็กกว่า Blue and Gold Macaw นั่นเองแต่ราคาไม่เล็กนะทุกคน สีสันโดดเด่นของเขาก็จะเป็นตัวสีแดงแล้วก็ปีกเขาก็จะมีสองสีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านั่นเองซึ่งจะสวยงามมากๆเลยนะสีแดงจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาและจะงอยปากของเขาจะเป็นสีขาวดำนั่นเอง Blue and Gold Macaw จะเป็นอ่าจะงอยปากสีดำใช่ไหม <coughs> แต่ Scarlet Macaw นี้ปากเขาเหมือนจะเป็นป่านสีขาวนั่นเองจริงๆก็เป็นตามธรรมชาติของเขานั่นแหละ ราคาที่ออกมาจากไข่เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น จนไปถึงขนพายที่อายุประมาณ หกสิบ วันหรือ สอง เดือนก็จะอยู่ที่ สองแส นสี่หมื่น บาทนั่นเองจริงๆอ่ะถ้ามีตังผมก็อยากเลี้ยงอยู่นะเพราะว่าตัวสีแดงค่อนข้างที่จะเล็กกว่า Blue and Gold นะแต่ยังตัวใหญ่อยู่นะทุกคนก็จะประมาณนี้ ผมได้ไปอ่า ไปดูด้วยตาแล้วเขาค่อนข้างที่จะไม่ให้จับนะจริงๆถ้าจับได้ผมก็จะถ่ายรูปเหมือน ไฮยาซินมาคอ Blue and Gold มาคอนั่นเองดูดิทุกคน
Wow.
Scarlet มาคอนี้สวยมากๆเลยนะและมีสายพันธุ์ที่สามจะตัวเหมือน Scarlet มาคอเลยตัวสีแดงเหมือนกันแล้วก็จะงอยปากสีขาวจริงๆอ่ะถ้าคนแยกไม่ออกก็จะเห็นสายพันธุ์นี้เป็น Scarlet มาคอเลยนะนั่นก็คือ Green Wing มาคอนั่นเองซึ่ง Green Wing มาคอสีสันโดดเด่นของเขาก็จะเป็นตัวสีแดงปีกสีเขียวแล้วก็สีฟ้า <coughs> จริงๆอ่ะ Scarlet มาคอกับ Green Wing มาคอจะมีข้อแตกต่างที่ปีกนะไม่งั้นจะไม่ชื่อ Green Wing นะ Green ก็สีเขียว Wing ก็ปีกอ่าปีกเขาอ่ะจะเป็นสีเขียวแต่ Scarlet มาคอจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปอ่าแตกต่างกันจะประมาณนี้ เห็นไหมไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะเขาแค่สีเหมือนกันเฉยๆขนาดจะงอยปากยังเหมือนกันเลยทุกคนดูดิเห็นไหม จะงอยปากยังมีสีขาวเป็นเหมือนป่านเหมือนกันเลย ราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะสำหรับ Green Wing อ่ะแต่จะลดลงมาจาก Scarlet มาคอนิดนึงที่ออกจากไข่มาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้าขนพายอายุหกสิบวันขึ้นไปก็จะอยู่ที่ สองแสน บาทเลยนะทุกคนดูดิมีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้นตัวที่ราคาถูกๆหลักหมื่นก็มีสายพันธุ์เดียวนั่นก็คือ Blue and Gold มาคอนั่นเองสายพันธุ์ที่สามค่อนข้างจะตัวสีเขียวออกเขียวมะนาวนะทุกคนแต่ไม่ถึงขนาดนั้นนั่นก็คือบัฟฟอนมาคอนะทุกคนซึ่งบัฟฟอนมาคอน่ะจะมีสีสันโดดเด่นในเรื่องของสีเขียวแล้วก็จะมีหงอนเหมือนไก่เลยอ่ะจริงๆไม่ใช่หงอนหรอกมันเป็นขนสีแดงนั่นเองซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะทุกคนจะงอยปากสีดำตัวก็จะประมาณอ่า
Wow.
Green Wing มาคอเลย <coughs> แต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะผมได้ไปถ่ายรูปด้วยแหละจริงๆใจดีด้วยนะก็จะประมาณนี้ ราคาที่เพิ่งออกจากไข่ก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทอ่าตัวที่หกสิบวันขึ้นไปก็จะอยู่ที่ สามแสน บาทนะทุกคนจริงๆอ่ะตัวนี้คือสวยมากๆเลยนะจริงๆถ้าซื้อตัวนี้ได้ก็ซื้อรถได้เกือบคันหนึ่งเลยนะทุกคน สวยมากๆโอเคสุดท้ายนี้ผมก็ได้ไปทักถามราคามาอย่างละเอียดมาเปรียบเทียบเพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้รู้ว่าราคานกสายพันธุ์นี้มาคอตัวนี้ที่เป็นราชาแห่งนกแก้วนี้ราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือไฮยาซินมาคอนั่นเองดูดิทุกคนผมได้ไปถ่ายรูปและให้อาหารเขาด้วยนะ เขาจะสีสันโดดเด่นของเขาจะเป็นตาสีเหลือง ตัวสีฟ้าตัวประมาณหนึ่งเมตรเลยนะทุกคน ซึ่งตัวตัวใหญ่มากๆเลยนะ และจะมีจะงอยปากที่ยาวมากๆ แล้วก็โค้งเหมือนพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะทุกคน ซึ่งเขาก็จะอยู่ในการ์ตูนหลายๆที่เราเห็นกันนะ จริงๆอ่ะใจดีเชื่องขี้อ้อนมากๆ แล้วก็รู้ไหมว่าสมองของเขาอ่ะเท่าเด็กสี่ขวบเลยนะทุกคน
Wow.
สมแล้วที่เป็นราชาแห่งนกแก้ว ราคาเริ่มต้นที่ออกจากไข่มาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเลยนะทุกคน แล้วก็ตัวที่ประมาณสองเดือนขึ้นไปที่จะเป็นขนพายหรือขนคุมนี้ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านบาทเลยนะทุกคนโหแพงมากๆเลยนะ อันนี้ผมก็ได้ไปทักถามลูกป้อนมานะ ที่เพิ่งออกจากไข่อ่ะที่จะเป็นขนหนามแล้วก็ขนพายอ่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะทุกคนได้ไปทักถามจริงๆอ่ะเป็นนกในฝันของผมเลย ถ้าผมเก็บตังค์ได้อ่ะถ้าสมมติมีตังค์ผมก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนะ จริงๆที่ผมกล่าวมานี้สายพันธุ์ของนกแก้วมาคอจะมีหลากหลายมากๆเลยนะทุกแต่ที่ผมรู้ก็จะเป็น Blue and Gold Scarlet Macaw Green Wing Macaw แล้วก็ Buffon Macaw Hyacinth Macaw นั่นเองโหนกแก้วสายพันธุ์มาคอนี้ไม่สามารถที่จะเลี้ยงในห้องพักหรือที่อยู่หมู่บ้านแออัดได้นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเสียงดัง แต่การที่จะเลี้ยงเขานี้เราจะมีงบประมาณมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเรื่องของอาหารลูกป้อน เมล็ดธัญพืชทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะใช้ตังค่อนข้างแพงค่ารักษายิ่งแพงมากๆเลยนะ รู้ไหมว่าเขากินครั้งละร้อยซีซีห้าสิบซีซีขึ้นไปเลยนะทุกคนโหดูดิกินเยอะมากๆขนาดผมเลี้ยง sun conure หรือ green cheek นี้ก็ยังกินเยอะแล้วก็เสียตังค์ในมากๆเลยนะต่อเดือนน่ะทุกคนดูดิค่าอาหารต่อเดือนน่ะเกือบ สี่พัน บาทเลยนะทุกคน เยอะมากๆถ้าเราเลี้ยงนกแก้วขนาดใหญ่นี้เราต้องรับมือในส่วนเรื่องของอาหารเรื่องเสียงแล้วสำคัญที่สุดก็อาหารการกินแล้วก็กรงของเขานั่นเอง <coughs> ดูดิทุกคนแต่จริงๆเราก็อยากเลี้ยงมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้การจะเลี้ยงนกแก้วไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อะเราก็จะมีตังในส่วนที่จะให้เขาไปโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงหรืออ่าสัตว์เฉพาะพวก exotic นั่นเองเขาจะไม่สามารถไปหาหมอพวกโรงอาคลินิกทั่วไปของสัตว์เลี้ยงนะเพราะว่าพวกสัตว์ปีกหรือพวกสัตว์ exotic พวกหนูพวกงูนี้ต้องได้อ่ารับการรักษาสำหรับคลินิกเฉพาะนะตัวนี้ที่ผมอ่าพาไปรักษาแค่ค่าตรวจร่างกายอ่ะ สามพัน กว่าบาทเลยนะทุกคนผมรักษาไปตอนนั้นอ่ะที่กระเพาะอาหารทะลุ ห้าพัน บาทเลยนะเดือนนั้นผมหมดเป็นหมื่นบาทเลยนะทุกคนดูดิการที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นนกแก้วหรือเป็นหมาเขาก็ต้องการความเอาใจใส่ความดูแล หรือความรับผิดชอบในตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงแล้วก็ปัดเขาทิ้ง ไม่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเสียง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เหมือนผมเลี้ยงหมาเหมือนกัน ผมก็ไม่กล้าปล่อยข้างนอกนะ ถ้าเขาไม่หลุดนะ กลัวไปฉี่ใส่รถคนอื่นหรือไปขี้ใส่หน้าบ้านคนอื่นนั่นเอง ทั้งนี้ก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์เราควรดูตัวเองด้วยนะว่ามีความรับผิดชอบหรือแก้ปัญหาในจุดนี้ไหม แล้วก็ที่สำคัญตังเป็นปัจจัยสำคัญในตรงนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างใช้ตังหมดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง โอ้ทุกคนฟังมานี้อยากเลี้ยงสายพันธุ์อะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะ ห้าสายพันธุ์นี้อ่ะผมเล็งไว้อ่ะก็คือ Blue and Gold Macaw นั่นเอง ซึ่งราคาจับต้องได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกป้อนด้วยนะว่าจะประมาณนี้ จริงๆพี่เขาป้อนน่ะใจดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากสอบถามไม่ว่าจะเป็นลูกป้อนอะไรอ่ะ <coughs> ที่เราเห็นเราสามารถทักไปถามหรือเข้าไปถามได้นั่นเอง เดี๋ยวพี่ๆคนเลี้ยงหรือฟาร์มที่เพาะเลี้ยงอ่ะเขาจะแนะนำเราเองโหทุกคน ฟังมานี้ก็รอดูเลยนะ ผมอาจจะซื้อนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านค่อนข้างที่จะอ่าค่อนข้างที่จะพื้นที่ไม่ค่อยเยอะ เวลาผมเอานกขนาดใหญ่มาเลี้ยงนี้ มันจะเสียงดังมากๆเลยนะ ขนาดผมเลี้ยงตัวเล็กนี้ <coughs> สี่ห้าตัวนี้ยังเสียงดังมากๆเลยนะ ยังเอาเข้าไปในบ้านเลยนะบางที่อ่ะ แล้วก็มีนกป่าอีกสองตัวอยู่ในบ้านนั่นก็คือหงส์หยกนั่นเอง ซึ่งจะเสียงดังมากๆ การที่พี่จะเอามาข้างนอกนี้ก็เอามาทำความสะอาดกรงตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำนั่นเอง แล้วก็จะไม่อยู่หน้าบ้านนะ ที่อยู่หน้าบ้านก็จะมีกระรอกนั่นเอง ดูดิ ลิงเนี่ยเรากำลังแทะ กระรอกพี่ก็น่ารักมากๆเลยนะ เป็นกระรอกสวน เดี๋ยวพี่จะมาทำรีวิวกระรอกให้ดูนะ ดูหูจะขาดอยู่แล้ว ทั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ คอมเมนต์ลงด้านล่างพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย ลาไปแล้วดู หูจะขาดแล้วนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่